ไอ้เชี่ยหมาทำไมมันเยอะจังอ่ะ ไม่หมดไอ้ไปเหี้ยแม่งกูจะหมดตัวแล้ว
เฮ้ยกูช่วยอยู่กูเพื่อน
อ่า เชี่ยหมาเฮ้ย
ใช่เหรอ
เห็นมึงแต่ไกลเลยสองตัว
เฝ้าบ้านไงเข้าดิเข้าทางเนี่ย เปิดได้ไหมเนี่ย
ได้เหรอ
นี่ไง
ไม่ได้เลยทุบดิทุบดิ
300เลยเหรอ
เนี่ยของกูเป็นเหล็กอะจะทุบดีเว้ยของกูพังละ
ดู
เจ๊งกระวงแล้วของกู
เอ้ยว่าถึงไหม
ทำอะไร
ว่าถึงไหมเดี๋ยวรอดู เดี๋ยวฟังมา
แล้วถ้าเกิดข้างหน้าโอ้ยเชี่ยข้างหน้าไม่ล็อก เฮ้ย
อะไร
จำสแกร์
มึงยืนเล็งมันทำไมไม่ตีมันอะ
กูอยากแบบไม่อยากวืดเหมือนมึงไงสัตว์ กูเจ็บช้ำน้ำใจอีกแล้ว
ที่อะไรวะเนี่ย โอ้ยขึ้นไม่ได้
คนชักโครกด้วยนะเว้ยเผื่อเจอปืนพก อย่างจังไหนวะ
ในนี้แหละมึงเชื่อไหมในนี้แหละ
เดี๋ยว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 ขวาเฮ้ยขวามึงเดินไปไหน
ไม่เห็นนะ
สวยสวยโลน เอาเลยเอาเลยเอาเลย
นี่ไง คีย์สีแดงกูรถช้ามาก
ต้องฆ่าไปเรื่อยๆอ่ะ เฮ้ย
นี่มันห้อง
เหมือนสว่างขึ้นเปล่าวะเฮ้ยเฮ้ยเฮ้ยหมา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 เปล่าวะ
มาไหนไม่เห็นเลย
นี่ไงไอ้เหี้ย
ไหนอะ อยู่ในกรงอยู่ในกรง
ถือปืนได้ถือปืนถือปืน
อยู่ในกรงอยู่ในกรง
กูเชื่อว่ามันทะลุอ่ะกูแคส
พ่อมาข้างหน้าโอ้โอ้ ช่วยกูช่วยกู
กูแคส ฮัลโหลทีม
<laughs> ไอ้เหี้ยเกือบตายหาแล้วกูเกือบขิด
กูบอกแล้วหมา
ปิดประตู ที่นอนกูอยู่ไหนที่นอนกูอยู่ไหน ที่นอนที่นอนที่นอน กูวางก่อนกูวางก่อนเดี๋ยวกูวางก่อน เชี่ยมาสองตัวเลยทีม ปิดประตู ยิงกูยิงเสร็จปั๊บกูปิดประตู เฮ้ยเฮ้ยมันจะเอากูมันจะเอากูมันจะเอากู เอาดิตีดิประตูอ่ะกูตีประตูให้แตกดิ อ๋อเมื่อไหร่ประตูจะแตกล่ะเฮ้ยเร็วๆกูรอมึงเนี่ย
ใจเย็นหนุ่มน้อย
ตายโอเค
มาละ
กูยิงหมดอะ ยิงหมดไม่สน
หมดไม่สนลูกใคร
ยิงหมดไม่สนหมาใคร
แล้วทำไมหมาตัวนี้มันยังอยู่วะ มึงอยู่ข้างบนเหรอ
กูอยู่ล่าง
อ๋อ
ไอตัวนี้มันไม่ตายไงตอนแรกมันมี2ตัวแต่กูยิงไปแล้ว
เออดีดี อันนี้ทางออก ขึ้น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 
อุ้ยมันตามตูดลงไปหมา เออสวย
เต็มหัว
ทีมเวิร์กว่ะแอมเดอะทีมเวิร์กอะ
อีกตัวเดียวกูจะหลอดแดงหายละแต่กูไม่อยากตายอีกแล้วนะ หาอะไรเพิ่มเลือดก่อน
กูเจ็บเข่าตอนนี้กูเจ็บ
เชี่ยยาหมดไอสัตว์ กูคราฟอะไรได้บ้างโอ้คราฟไม่ได้เลย ไอ้เชี่ยไม่มีที่คราฟยา จะตายคราวนี้แหละเรา
ครับอย่างไง ครับอย่างไงวะ
ไม่รู้ว่าเวลามึงอยากรู้สูตรอะไรมึงก็กด มันจะมีให้ดูกดสูตรว่ามันเราคราฟอะไรนะมั้ง นี่นี่นี่มึงเลยไปไหนเฮ้ย มึงเลยไปไหนรูนี้เนี่ยเพียบเลยเนี่ย เอาคนละนัดเอาแม่นๆที่หัวเลย
เรียบร้อยหลังกูตีหลังแล้วยิงหลังแล้วเอ้
นี่ถ้ามึงไม่ยิงหน้าก่อนแล้วให้กูยิงหลังวะ
ย อ่ะกูอยากให้มึงยิงหน้าไงไอ้เสื้อเหลืองไง
เสื้อเหลือง ถ้าเกิดเสื้อส้มกูไม่ยิงเลย
โอ้ไอ้เชี่ยหมา
กูจะเสียงหมาเอาหมาก่อนเลย
กูได้ยินเสียงหมา มึงคิดได้แล้วมึงจะรู้ได้ไงว่า เรียบร้อยหมาตาย
สวย คน ซอมบี้เกือบตาย ถอยถอยถอย
โอ้ยวืดกูวืด
<laughs> ลูกปิดประตูหาตัวเอง เฮ้ยกูอยู่ข้างนอกกับมันเลย <laughs> กูอยู่
<laughs>
เต็มเต็มที่กระบาลครับ
แต่ยัง
ตายละตายละตายละ
เกือบขีดเอ้ย
มันแม่งปล่อยกูไว้ข้างนอกไอ้สัส
ปล่อยก็ให้กลางทางไอ้
เอ้ยคนหาข้าวก่อน
อุ้ยยาใช้เลย
เลือด66อ่ะไอ้ยังไม่อยากตายแม่งกว่าจะได้เวลอีก
เออเนี่ยกู อุ้ยไอ้อ้วนอ้วนมาอ้วนมา
เฮ้ยเฮ้ยวิ่งด้วยเอ้ยจัดการดิมันไล่กู
มันเอากูมันเอากูกูโดดไม่ได้กูโดดไม่ได้กูตายกูตายจริงกูตายจริง
ยังยังยัง ทุบ โอเค จริงๆเราไม่ต้อง reload ทุกรอบก็ได้ ทุบมั่งก็ได้จะได้ทัน
โอ้ตอนนี้กูเจ็บมากกูจะปวดเข่าอยู่เลยเนี่ย
อุ้ยเฮียแม่งอากาศหนาว
กูข้อเข่าเสื่อม
ช่ำไปหมด
ตอนนี้กูข้อเข่าเสื่อมมาก
กูก็เป็น เฮ้ยไอ้เหี้ย <laughs> หนี
พ่อมาแหว
ไอ้เชี่ยมาแล้ว ไอ้สัตว์ ไอ้เชี่ยทำไมมันบุกอ่ะอันนี้มึงนี่หว่า
อุ้ย
เฮ้ยข้างหลังอย่าเปิดประตูด้วย
อุ้ยพ่อมึง ข้างหน้าก็มาข้างหลังก็มีข้างหลังมีนี่นี่มึงดูมึงดูมึงดู
เฮ้ย
มึงดูมึงดู
ชิบเป่งละ
มึงดูดูดิดง
กูต้องใช้ระเบิดละ
ดูดิดง ดูดิดงดิโดดิดง มันเต่งบ่ตรงลงโซลงทรง เต้นดูดิดงดิโดดิดง
เอ้าเหี้ย
ฟาร์มของ
กูตายเอ้ยเอ้ยกูตาย
อุ้ยกูตายกูตายเหมือนกัน
กูยังไม่ได้วางเตียงเลย
นี่ไงสัตว์
นี่หรือวางแล้ววะ โหเหลือจะเกลื่อน โอ้กูวางเตียงแล้วแล้วแม่งเต็มหน้าบ้านเลยกูจะเก็บยังไงก่อน
เดี๋ยวกูไปช่วยเดี๋ยวกูไปช่วยฟาร์มแป๊บ
โอ้กูติดแดงอีกแล้ว
ติดแดง
เฮ้ยทีม
โอเคโอเคโอเคเพื่อน
ตาย เจอกูสารหมดไม่สนลูกใคร
ตาย หมดยังหมดยัง
ไอ้เชี่ยหมาทำไมมันเยอะจังอ่ะ ไม่หมดไอ้ไปเหี้ยแม่งกูจะหมดตัวแล้ว
เออเฮ้ยกูช่วยอยู่กูเพื่อน
อ่า อ่า ไอ้เชี่ยทำไมมันเดือดกว่าเดิมยิ่งเข้ามายิ่งเดือดเลยสัส กูเหนื่อยเลย กูตายเป็นว่าอะไรมันจะคูณสองไหมเนี่ยหลอดแดงเนี่ย
โอ้
เฮ้ยแต่ XP มันไม่คูณนะมันตายแล้วก็ยังไงอยู่ อุ๊ย เอาละ กูชกกับหมาเลย เอาดิกูก็ตายตรงเนี้ยกูตายกูก็เกิดตรงเนี้ยเอาดิ เอาดิ เอาดิ
เชี่ยหมาใหญ่
ตายเป็นว่าเล่นนี่
เชี่ยหมาตัวใหญ่อยู่กูหมาตัวใหญ่อยู่กู ไปเก็บของไปเก็บของดิ
มันผิดที่ปืนเราไม่ยิงรัวไม่ได้เลย
มันจุดยังไงวะเอฟ
ฮะ
นี่สัตว์ไฟลุกไฟเยอร์มึงรู้จักไฟเยอร์ป่ะ
กระสุนหมด ยกเว้นลูกซอง จะหมดวันไร้สัตว์อยู่แค่บ้านนี่อ่ะ
นี่ไง
มึงอยู่ไหนเนี่ยมึงอยู่ข้างบนเหรอ
ตายแล้วตายแล้วหมาใหญ่ตายหมาใหญ่ตาย
อ้าวนี่ไง
มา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  ฟาร์มของ
เชียโคตรเดือดเลยและหลอดแดงกูกลับมาใหม่
ฟาร์มของฟาร์มของ
ถ้าเกิดตัวเดียวแม่งก็ยังเหนื่อยแล้วนะแม่งมาสองเอ้ย ทำไมมึงแต่งตัวเหมือนพวก มอเตอร์ไซค์อะไรวะ biker อะ
อยากเป็นมอเตอร์ไซค์รับจ้างให้กูอะ <laughs> เมืองทางใกล้ก็มองว่าไม่ดี ขึ้นไปดิ
เย่
เอาทำไมมันล็อกอ่ะ โอ้ทางนี้มี
ถือปืน standby ไว้ตลอด
เออว่ะน่าสนใจเดี๋ยวกูรีกระสุนไว้รอก่อนแม่ง
เอ้ยเชี่ยนก ไอ้นกเปรต
อันนี้ออกไปได้แล้ววะ ออกไปไหนวะเนี่ย
เอ้ยนกเปรตเอ้ยมันไปหามึงอ่ะ
บินขึ้นไปละ มันลงมาละ
ป้าบเขาให้
ทางนี้ไปไหนวะ
ทางนี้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 เปล่าวะ ทางนี้เฮ้ยทางนี้
นี่ไง ว้าวห้องน้ำ มาถึงก็เจอเสียงเลยนะ อุ้ยวืดได้ไงวะ
โอ้ยเอาแม่นๆดิวะเวงเวงเอาไปไหนวะ
เนี่ยเอาดิ ขนาดจ่อๆกูยังวืดเลยแม่งเลย
มันสายหัวดิ
ใส่หัวหลบ
เดือดล็อกอะ เฮ้ย ไม่รู้ว่าจังหวะไหนยิงได้กูก็ยิงอะไม่อยากเสียเลือด
ว้าวนี่ไง เอาตังค์มาซื้อของนี่ไงมีตังค์ไหม
เอ้ยมึงไม่ค้นข้าวบ้างเหรอวะ ซื้อของอะไร
นี่ไง
ตู้อะ
ตู้ขายของ
มีดิเยอะแยะเลย
ขึ้นมาบนเลย
นี่ไง
ขึ้นมาบนเลยก็ได้นะ
ข้าวพวกนี้มันเพิ่ม stat ด้วยเลยไม่ใช่เพิ่มดิ buff มันได้ buff 3 ทุ่มแล้วจะเชี่ยจะมืดละเฮ้ยขึ้นได้อีกเฮ้ย
โอเคงั้นก็ไปต่อ เลซาโก
ร้านกว้างว่ะร้านกว้างว่ะ
ข้างบนนะ เลซาโก
เอาเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยวดิ
ไหน
ไม่รู้กูได้ยินแต่เสียง
อุ้ยของ เพื่อของเรา จิ้มกู ตาย
เฮ้ยแบ่งพี่ห้างน้อง
ว้าวเนื้อ
เคียแม่งเจอแต่ของค้าไปสัตว์
เนี่ยมึงกูให้มึงเลือกก่อนเลย เนี่ยเห็นไหมอันเนี้ย
เออ
shotgun นะเห็นป่ะ shotgun มิเซียนกับ
เห็นดิอ่ะ อ่ะทางซ้าย <laughs> อันนี้มันเป็นอาหาร
อาหารเนี่ย food เนี่ย
อ่าทางซ้าย
กูตีให้ก่อนแล้วกัน
ไอ้เคียได้กระสุน
สุดเลย
เป็นช็อตกัน เฮ้ยหนาวเฮ้ยหนาวหนาวหนาว
ว้าวกูได้ต้มยำกุ้ง กินเลย
สวยเนี่ยครับปืนได้เว้ยแต่ต้องมีโต๊ะแล้วก็สปริง แล้วก็สเปรย์ แล้วก็โอ้ยเชี่ยเอ้ยใช้เยอะจังวะ เอ้า ขาหัก
ใครขาหัก
กูเนี่ยมึงเหยียบไปแล้วนั่นมันหักแล้วกูก็ลงมาตรงเนี้ย
โอ้ยกูตก
นี่อะไร
แต่ขากูไม่หัก
You can หนูทำเชี่ยให้หนาวตาย เหี้ยน้ำแข็งจับ
จับหน้าตากูละ
เฮ้ย กูก็ว่าอยู่อะไรแดงๆไม่เป็นไรอย่างไรขากูก็หายหักวะ แง่ดีคิดแง่ดีเข้าไว้กูวิ่งปรือเลย